สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมที่ดินนะคะที่ บางเลนค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่ภายในสนามกอล์ฟไดนาสตี้กอล์ฟแอนด์คันทรีคลับค่ะ ตำบลไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมค่ะ ที่ดินของเรานะคะมีขนาด 2 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวาค่ะ เสนอขายราคา 4,000 บาทต่อตารางวาเท่านั้นนะคะ ราคารวมนะคะอยู่ที่ 3,680,000 บาทค่ะ ด้านหน้าแปลงนะคะจะติดถนนลาดยางแบบนี้นะคะ ภายในโครงการสนามกอล์ฟนะ แล้วก็ขนาดความกว้างหน้าแปลงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 132 เมตรค่ะ ขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ ที่ดินบริเวณนี้นะคะ จะอยู่ใกล้เคียงกับตลาดน้ำทุ่งบัวแดงนะคะ ตลาดน้ำลำพญานะคะ วัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นนะคะ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยว อีกหลากหลายสถานที่มากๆนะคะ ภายในจังหวัดนครปฐมที่น่าสนใจนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ ชอบที่ดิน สไตล์นี้นะคะ พื้นที่สีเขียวเหมาะแก่การปลูกสร้างบ้านพักอาศัยนะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือไว้ทำสวนนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้ดูนะคะ ด้านนู้นนะคะเป็นถนนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเกาะกลางนะคะ ซึ่งจะมีต้นไม้ปลูกอยู่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านสนใจนะคะ อย่ารอช้าค่ะ สามารถติดต่อมาได้ที่ 082-231-0442 ติดต่อชุติมานะคะ